สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินนะคะ แต่แปลกที่ว่าบ่ได้เฮ็ดในเตา ใช้หม้อหุงข้าวเฮ็ดแทนนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเมนูอิหยัง แถมแถมแถม นี่แหละค่ะ แกงขี้เหล็กหมูสามชั้นเนาะค่ะ เครื่องแกงเฮาก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่คือขี้เหล็กนะคะ ที่ตำใส่กับข้าวเบียร์ แล้วก็พริกไว้เรียบร้อยนะคะ ขี้เหล็กดอกเนาะค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นเฮาก็สับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผักชี 1 กรัมเนาะค่ะ ส่วนที่เหลือองค์ประกอบอย่างอื่นก็สิมาจากช่องแข็งนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ หากินยากพอสมควรอยู่จ้า มา หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ หม้อเริ่มเดือดแล้ว ถึงเวลาเปิดผอบนะคะ ได้การแล้วนะคะ อย่างแรกที่เฮาสิต้องเอาลงก็คือ นี่แหละค่ะ ขี้เหล็กนะคะ อันที่จริงเอาลงพร้อมกันได้เลยก็ได้นะ แต่ว่าข้อยสิเอาลงไป เพราะหยัง มันมีข้าวเบียร์นั่นเองเนาะค่ะ เอาลงก่อน ให้ข้าวเบียร์สุกซะก่อนนะคะ หม้อก็เริ่มฟดแล้วเนาะ ในเวลาเดียวกันบ่รอช้าละค่ะ ปรุงไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าของเราก็ใส่ปลาร้าขวดเนาะ เพื่อเอาความสะดวกรวดเร็วทันใจในจักหน่อยนะคะ 1 ทัพพีครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย ผงนัวแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ ผงนัวนิดนึงนะคะ เฮ็ดอาหารจั่งซี้ก็คึดฮอดบ้านเฮาอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ ปีนต้นขี้เหล็กนะคะ หาอยู่หากินตามท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนาะ กินง่ายๆ สบายๆ เนาะ ตามบ้านเฮาอะ ปีนมาปุ๊บก็ได้เฮ็ดหยังกินแลงปั๊บโลดเนาะ แต่ทางนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ อ่ะ ปิดไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ ให้เขาได้ฟดซะก่อน เดี๋ยวเฮาเอาหมูลงนะคะ ใส่รสดีลงไปหน้อยหนึ่งเนาะค่ะ เอาแค่หน่อยเดียวนะคะ พอได้กลิ่นของเนื้ออยู่ข้างในเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ลืมบอกไปว่า มุ้ยใส่ย่านางกระป๋องสองป๋องนะคะ ลงไปเนาะ เพื่อหยัง เพราะว่ามุ้ยต้องใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งการเคี่ยว แล้วก็สอง เวลาเราใส่เติมผักเติมเนื้อลงไป มันก็สิพอดีเป๊ะเลยนะคะ ตอนนี้มาถึงเวลาเอาหมูลงนะคะ ให้หม้อฟดไปพร้อมเลยนะคะ บ่ต้องปิดแหละฝาหม้อนะ เพราะว่าต้องเบิ่งอยู่ตลอด เฮ็ดใส่หม้อหุงข้าวก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าควรระมัดระวังเวลาเฮาเฮ็ดแกงแล้วก็ควรล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อีกประมาณสัก 5 นาทีเนาะค่ะ นะคะ มุ้ยเริ่มชิมเบิ่งแล้วเนาะ มันบ่นัวปานใดนะคะ เฮาก็เติมน้ำปลาลงเนาะค่ะ ขี้เหล็กนี่มุ้ยก็ซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะค่ะ ซื้อได้มาเป็นแพ็คนะคะ มันจะเป็นขี้เหล็กดอก เขาเอิ้นว่าดอกขี้เหล็กพันธุ์ใหญ่นั่นเองเนาะค่ะ เฮาซื้อมาแล้วอย่าฟ้าวแกงเลยเด้อทันทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาต้องต้มน้ำก่อน ต้มน้ำล้างน้ำหนึ่งซะก่อนนะคะ แล้วมาตำเครื่องแล้วก็ตำผสมกับเครื่องที่เฮาเฮ็ดไว้นั่นเองนะคะ เพราะหยัง เพื่อให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อได้ดีนะคะ เพราะมันเป็นดอกขี้เหล็กจะค่อนข้างที่จะแข็งแหน่จักหน่อยนะคะ ความอ่อนนิ่มของเขาสิบ่คือกันกับยอดขี้เหล็กนะคะ เนาะ นี่คือเคล็ดลับจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ฝากบอกกันเนาะ เห็นบ่ค่ะ เขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว แต่กับมุ้ย มุ้ยต้องการให้เนื้อหมูนิ่มกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้มไปอีกสักพักนึงนะคะ นี่เป็นหยังมุ้ยถึงได้ใส่น้ำยานางหลายกว่าปกตินะคะ ปกติแล้วมุ้ยแกงมุ้ยก็สิใส่แค่กระป๋องเดียวพอแล้วนะคะ บ่คือสันเนาะ มุ้ยก็สิใส่แค่พอดีพอดีเลยนะคะ คลุกคลิกคลุกคลิกพอแล้ว แต่มื้อนี้นี่แหละค่ะ การลองนะคะ ลองใส่หม้อหุงข้าวก็ได้ผลนะคะ เวิร์กนะคะทุกคน ลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อจ้านะคะ แกงขี้เหล็กใส่หม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่านี่คือเฮาอัตคัดนะคะ ในการเฮ็ดหยังอยู่หยังกิน รอบกายมุ้ยตอนนี้มีแต่กล่องนะคะ เรียงรายอยู่ เพราะว่าครัวบ่ทันได้แล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้เอา แต่ก็โอเคนะคะ พอไปได้อยู่นะคะ ถือว่าผ่านนะคะทุกคนคะ เครื่องแกงอีสาน อีสานเฮาบ่มีหยังมากมายนะคะ แค่ข้าวเบือเฮาแล้วก็ข้าวเหนียวที่แช่ไว้นะคะ เอาออกมาประมาณสักบ่ฮอด 100 กรัมนะคะ เฮาก็ตำประมาณช้อนครึ่งนะคะ ช้อนครึ่ง แช่น้ำไว้ แล้วก็มาตำใส่พริกเฮานี่ล่ะค่ะนะคะ ก็มีแค่พริกกับอันนั้นละก็แล้วนะคะ นั่นคือแกงอีสาน อีสานบ้านๆนะคะ ถ้าแกงในภาคกลางหรือว่าคนโคราชเพิ่นสิแกงอีกในลักษณะหนึ่งเนาะ ต้องมีหลายอย่างนะคะ เครื่องแกงสิหนาแน่นกว่าเก่าเนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยมักสูตรนี้ มักกินง่ายๆนะคะ แล้วก็สิได้รสชาติของขี้เหล็กโดยตรงนะคะ แล้วก็ผักทุกชนิดที่เราลงไป เราสิได้กินเบิดทุกอย่าง อื้อหือ แซ่บเด้อหมู่เจ้า มา บาดนี้เอาผักลงนะคะ เอาผักชีกับต้นหอมสองต้นนะคะ เอาลงไปเลย หมูสุกแล้วจัดไปนะคะ เห็นบ่คะ น้ำสิพอดีพอดีเลย หอมขนาดหมู่เจ้า หอมอีหลีเด้อนี่เด้อ บ่ได้เว้าเล่นๆ เดี๋ยวมุ้ยสิให้เบิ่งนะคะ นี่คือขี้เหล็ก เฮาซื้อมาเป็นแพ็คจั่งซี้นะคะ บรรจุประมาณ 250 กรัมนะคะ ต่อซองนั่นเองเนาะค่ะ เพิ่นขายอยู่ราคาเท่าใดมุ้ยจำบ่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ากะซื้อมาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้มุ้ยสิโยนเข้าช่องแข็งเนาะค่ะ เพราะเฮาสิโดนๆได้กินเทื่อนะคะ แล้วก็หากินยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ถ้ามีมุ้ยก็สิเก็บไว้ในช่องแข็งเลยนะคะ แล้วก็คือผักอีตู่เรานะคะ เดี๋ยวมุ้ยก็สิเอาใส่ในแกงเนาะ ให้หอมๆ เห็นบ่ค่ะ แกงน่ากินบ่ทีนี้หมู่เจ้า แกงขี้เหล็กบ่จำเป็นต้องแกงให้เผ็ดนะคะ เพราะว่าธาตุของขี้เหล็กน่ะบอกง่ายโลดว่าเขาให้คุณประโยชน์ในการระบายอยู่แล้วนะคะ ถ้าเฮากินเผ็ดลงไปกว่าเก่าเนาะ การระบายเฮาก็สิหนักกว่าเก่านั่นเองเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดนะคะ กินแกงขี้เหล็กนี่ก็คือใส่ลูกโดดลงไปเอานะคะ เอาลงเลย นี่แหละค่ะ เมนูนำเสนอนะคะ วันนี้แกงขี้เหล็กแซ่บๆเด้อจ้า ใส่หม้อหุงข้าวนั่นเองเนาะจ้า ไผบ่ทันได้เคยลอง เอาไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ หนึ่ง เราอยู่คอนโดหรือว่าอยู่คนเดียวนั่นเอง อยากจะกินอาหารอีสาน แต่ว่าเฮาต้องการแก๊ส เฮาบ่มีแก๊ส เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด ถ้าบ่มีหม้อไฟฟ้า เฮาสิเฮ็ดจั่งใด มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าหม้อเดียวจบข่าวนะคะ เห็นบ่ค่ะ แค่นี้ก็ได้กินแล้วหมู่เจ้า ซิมนำกันบ่จ้า อ่ะ คลิปนี้มุ้ยก็นำเสนอเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมุ้ยก็สิได้ฟ้าวกินข้าวแล้วก็สิฟ้าวเตรียมตัวออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนว่ามุ้ยสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะ มื้อนี้นำเสนอว่าแกงขี้เหล็กใส่หม้อหุงข้าว แกงได้คือกันนะจ้า ไว้พ้อกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาชมคลิปจนจบนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งค่ะ นี่คือข้าวสุกแล้วนะคะ ข้าวหุงธัญพืชนั่นเองเนาะค่ะ